ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
ตอนนี้มาอยู่แบบสถานที่แปลกๆด้วยค่ะ แปลกๆแปลกตาในสองบ่เคยได้จักเทื่อตอนนี้อยู่สวนมันเด้อค่ะ มันเผาหรือว่ามันแก้วมันอันนี้
มันเกี่ยวสะเพา
มันแก้วมันแก้วตะเภาบ้านหนูเอิ้นว่ามันแก้วตะเภามื้อนี้ติดตามชีวิตหลังเลิกงานเด้อค่ะ เพราะว่าปกตินี่เลิกเรียนเราก็จะกลับบ้านแต่ว่ามื้อนี้เลิกเรียน มาเอามันสิพามาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเด้อค่ะ เลิกงานภาษาจีนเสียปานแหนเรียนภาษาจีนไปนำมาแม่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะ ข้างหลังนี่ก็บักงาม
ย่างไปย่างไป
มา
เออเห็น
เฮ้ยนี่คือตาฮักแท้แต่ว่าเพิ่นบ่เอา อันนี้
ย่างไปย่างไป
มันน้อยเกินแต่มันน่ารัก
น่ารักภาษาจีน可爱真可爱
นี่ค่ะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งไฮ่มันเด้อค่ะ พ่อนี่มาซื้อมันไปขายเป็นรถเร่ขายไปขายนำบ้านนั้นบ้านนี้จังซี่แหมค่ะพ่อไปขายโลจักบาทเนี่ย
4 โล 100
4 โล 100ค่ะ4 โล 100สิได้เป็นจุกแบบนี้ อันนี้จักโลนี่แม่ว่าเป็น4 โลตินี่
100กว่า
หลายแห้งอันนี้ประมาณ4 โล5 โลนี่ อันนี้ประมาณ4-5 โลอันเดี๋ยวจะสั่งมันก่อน
นั่นแหละจะค่อยดี
นี่อันนี้เด้อค่ะ ประมาณ5 โล แต่ว่าพอหนูเสียไปขายประมาณ4 โล4 โล 100ก็สิได้จุกซ้ำนี่แหละค่ะ จุกบักใหญ่ซื้อซอยแล้วเนี่ย
อันพี่อันนี้พี่อันพี่
ซื้อซอยแล้ว
นี่ปลามันนี่ปลามัน
อันนี้ก็เป็นป้ามันนะคะคันพ่อหนูไปขายก็ซื้อซอยแล้วเนี่ยรถคันสีเท่าๆสีเงินเงินแล้วสิได้หาเงินมาส่งลูกเรียนแล้วมีลูกหลายคน <laughs> แล้วมีลูกหลายคน มีลูกหลายคน ลูกก็สิได้เรียนจบไวๆเด้อค่ะ
นี่เจ้าของเพิ่นเจ้าของเพิ่นไปหาเพิ่นย่างไปพุ่น
สาวแม่คือเอาเก่งแต่ลูกสาวคือบ่ปาก
นี่นี่เอา
เจ้าของเพิ่น
อันนี้เจ้าของสวน นี่มันเผา
นี่มันเผามันหรือว่ามันแก้ว
มันเกี่ยวมันเผา
แม่อย่าทายหัวขาดเด้อ
เออเอานะ
อันนี้ก็
เจ้าของเพิ่นนี่เสียสีแดงกับเสียสีนั่นน่ะเจ้าของสวน
เจ้าของนี่เพิ่นก็สิสร้างแบบนี้
เขาสิสั่ง
นี่เพิ่นสิสร้างขึ้นที่เราบักหลายมัดเลยค่ะสร้างแล้วเราก็สิเอาขึ้นรถเท่านั้นเท่านี้เพิ่นก็สิว่าไปเดี๋ยวเบิ่งก่อน
จักโล
เอาแม่มาดูนี่นี่นะแม่ก็สิเช็คนะคะว่าเพิ่นเขียนถูกบ่จังสีนะ
หลายปานใดติ
ไป
990พ่อว่าแม่พ่อข่อยเฮ็ดขึ้นได้ว่าเจ้าบอก
ข่อยเฮ็ดขึ้นได้
เออขึ้นได้ว่าแต่อีพ่อบอกเดี๋ยวขึ้นให้จังงามหมดละเงินพ่อบอกมันบ่จักได้มึงได้แบบ
990
วันนี้พ่อจะเอาไปเท่าไหร่
ฮะ
ก็สิบ่ได้แถมนำติ
เอาก็ให้ไปตันเลยแถมให้เป็นขอนพุ่นแล้ว
หมดแล้วแถมพร้อม
ขอนสิล่ะเจ้าเรียกเอาเลยมาแถม
ป๊าดแถมพร้อมเด้อค่ะร้านนี้มาซื้อน้ำเพิ่นได้
ใจดี
ถ้าใจดีเจ้าของสวนใจดี
เออ เดี๋ยวช่วย
ซื้อ 900 แถม 600 เนี่ย บ่แม่นแล้ว แบบนี้เพิ่นบ่เอาเด้อค่ะนี่ เพราะว่ามันบ่มีหม่องมัด มันเอาไปแล้วมันก็มัดเป็นจุกบ่ได้ เพิ่นก็เลยบ่เอานะคะ ก็สิเป็นแบบนี้ นี่ ชวบ นี่ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือมันเนาะ ไป เดี๋ยวมาเบิ่ง
พนักงานผู้เพิ่นหลบ
นี่
พนักงานผู้เพิ่นหลบนี่
ดินบ่ขู
เจ้าของนี่ ยิ้มใส่พร้อม
พร้อม ดินบ่ขูออก นี่ของมันสวย
ๆ หน่วยแบบใหญ่ หน่วยใหญ่เนาะค่ะ
กอง
มันแก้ว หรือว่ามันเผา
มันแก้วบรบือจ้า
มันแก้วบรบือ
ตอนนี้นะคะ หนูก็มาสอบถามเพิ่นเนาะค่ะ ผู้เพิ่นขุดอยู่นี่เนาะค่ะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็จ้างคนมาขุดหลายอยู่เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเวลาเลิกงานแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลา 5 โมงกว่าจะเข้า 6 โมงนะคะ หมู่หนูมาเอาค่ำนะคะ แต่ว่าของหมู่หนูเพิ่นก็ขุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เพิ่นก็ขุดเล่นๆ ถ่าเนาะค่ะ ก็สิเหลืออยู่บ่หลายนะคะ คนขุดมันเนาะค่ะ หนูก็ถามเพิ่นมานะคะ เพิ่นก็พากันกลับบ้านหมดแล้วนะคะ ภาษาจีนเว้าว่า 他们都回家了 ก็หมู่เพิ่นพากันกลับบ้านหมดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการขึ้นมันนะคะ ไปกันเลย
เอาขึ้นรถแล้วเด้อค่ะ ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมันเต็มนาตัว
ขึ้นอย่างไวเลย บ่พอ 20 นาที
ไม่ขึ้นบ่ไวบ่ช้าเด้อ ว่าแต่มีคนเติมตัว
ขึ้นแบบแป๊บเดียวนะคะ
เออ วันนี้ก็สีใต้หนีแล้ว
อันนี้นะคะ เจ้าของสวนมาบอกว่าให้เก็บเอาเลยเด้อนะคะ หัวใดที่เพิ่นบ่เอา เพิ่นคัดออกนะคะ เพิ่นก็สิเอากองไว้ขี้ดินนะคะ เฮาก็เก็บเอาเลยนะคะ ก็คือเพิ่นให้แล้วแต่เฮาจะเก็บเอานะคะ อันนี้แม่หนูก็เก็บไปซิมเบิ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวเขาลงเองมันดอก อีกจักกิโลนี่ อีกจักถัง
852 นี่หลายสั่งอยู่
เออ สิได้บ่เอาหมู่นั่นลงมาซั่นดอก สิบ่ได้เอาหมู่นั่นลงมา
แก้ว แก้วแปลว่า แก้วแปลว่าหยัง แก้วก็คือเยี่ยมแต่
อันนี้ขึ้นมันอยู่นะคะ อยู่ซื่อพ่อก็บอกว่าแก้วนะคะ กะคำศัพท์ใหม่นะคะ ภาษาจีนก็สิ 厉害 นะคะ 真厉害
มื้อนี้คลิปมาเอามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่ๆ ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับ Subscribe เดี๋ยวมาลงคลิปให้บ่อยๆเด้อค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย